เป็น ค่ำคืนแห่งความ มีความสุขความสบายใจ แล้วก็เป็นที่น่ายินดีที่ ได้ มาพบ กับพวกเรา และทุกคนได้มารวมกันในบรรยากาศที่ สบายๆน่าอบอุ่น ที่นี่ ในการที่ได้มาเข้าหลักสูตร จิตอาสา หรือได้ ฝึก ได้ มีประสบการณ์ ตลอดจนได้พบปะสังสรรค์กันเนี่ย เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่า มีสิ่งที่ สำคัญก็คือ ทุกคน อยู่ในวัย อยู่ในห้วง ที่ หนุ่มสาว แข็งแรง สดใส และที่สำคัญ มีชีวิต อีกยืนยาวไปข้างหน้า นั่นก็คือ มีโอกาส ที่จะมีชีวิต ที่มีความสุข ความสบายใจ ความสดใสแข็งแรง ไปอีกนานแสนนาน พูดถึง ทุกคนต้องการ บ้าน ที่ปลอดภัยที่อบอุ่น ทุกคนต้องการเพื่อน และ ญาติมิตร ที่รักใคร่และ หวังดีตลอดจน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ประเทศชาติ ก็คือบ้าน แบ่งเป็น พื้นที่ต่างๆสังคมต่างๆ ก็ลงมาอยู่ที่พื้นฐานคือครอบครัวและลงมาอยู่ที่ตนเอง บ้านเมืองของเรา ประเทศของเราหรือบ้าน ครอบครัวของเราเนี่ย จะ มีความสุขปลอดภัย น่าอยู่ สบาย มันก็ขึ้นกับคนรุ่นเราในอนาคต ก็เหมือนกับ ที่ผ่านมา ผู้ใหญ่รุ่นก่อนเขาก็พูด อย่างข้าพเจ้าก็เคยเป็นเด็กมาก่อนเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนเคยเรียนรู้ ลองถูกลองผิดต่างๆมามากแต่ผู้ใหญ่เขาก็แนะนำ เขาก็ชี้แนะ แล้วเขาก็พูดแบบนี้ว่าอีกหน่อย อนาคต ของชาติบ้านเมืองหรือของครอบครัว เอาแค่ครอบครัวอีกหน่อย เราก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวอีกหน่อยเราก็จะแยกครอบครัวไปสร้างครอบครัว อนาคตอยู่ที่พวกเรา ประเทศชาติบ้านเมืองมีความสุขมีความ มั่นคงก็อยู่ที่พวกเรา เพราะฉะนั้น ประสบการณ์ที่ดี ประสบการณ์ที่ถูก สำคัญ ถ้าเรารู้อยากรู้อะไรมันถูกมันผิดมันก็มีตัวอย่าง ซึ่งสมัยนี้คนไม่ค่อยชอบเรียนประวัติศาสตร์กันคนไม่ค่อยคิดอะไรย้อนหลังไม่ได้สอนให้เป็นคนสมัยเก่าไดโนเสาร์อะไรแต่ ความเป็นมาความต่อเนื่อง เนี่ยอย่างที่มาเนี่ย ก็นั่งรถมา ลงจากรถ มานั่งที่นี่มีรายการต่างๆก็คือความต่อเนื่องความเป็นมาชีวิตของเราเนี่ยความก็มีความต่อเนื่องความเป็นมา ถ้าเรา ศึกษา ประวัติศาสตร์หรือความเป็นมาของชาติบ้านเมือง ทั้งที่ดีทั้งที่ไม่ดี เราก็จะรู้ว่าอะไรมันดี อะไรเป็นประโยชน์อะไรมันไม่ดี เพราะว่า มันมีของดี มันก็มีของไม่ดีมันมีของถูกมันก็มีของผิด ก็สำคัญที่เราจะเปิดใจศึกษาว่าอะไรมันถูก อะไรมันผิดอะไรมันเป็นประโยชน์อะไรมันไร้ประโยชน์ แต่อย่างที่บอกว่าประวัติศาสตร์ก็มีทั้งของที่มันเลวชั่วร้าย แล้วก็มีทั้งของที่ดี แต่ที่สำคัญคือเราต้องเอาบทเรียนมาใช้ แล้วเราเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ว่าเราคืออนาคต ประวัติศาสตร์มาปัจจุบัน ปัจจุบันก็คืออนาคต ปัจจุบันถือไมโครโฟนพูดกับเราอยู่ เอาวาง นี่ก็เป็นอดีตแล้ว เคยถืออยู่ปัจจุบันไม่ได้ถือ อนาคตจะจับมาจับขึ้นมาอีกก็เป็นปัจจุบันเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือปัจจุบันกรรมสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย เพราะว่าที่ทำอยู่นี่ก็จะได้ผล อย่างเช่นตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ตั้งใจหาความรู้ ตั้งใจ หาเหตุผลว่าอะไรมันถูกอะไรมัน จะดีต่อส่วนรวม มันก็จะมีผลดีต่ออนาคต ถ้าเราไม่เรียน เราเที่ยวอย่างเดียวหรือเราไปฟังอะไรที่มันไม่ถูกต้อง โดยไม่คิดพิจารณาว่าอะไรมันถูกไม่ถูกแล้วเราก็ออกนอกลู่นอกทางกว่าจะกลับมาเข้าลู่นอกเข้า ลู่ เข้าทางมันก็เสียเวลาไป เพราะฉะนั้นปัจจุบัน ก็คือ เป็นสิ่งที่ทำให้อนาคตดี อนาคตดีของพวกเราเริ่มจากตัวเองก่อนว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง รักหมู่คณะรักครอบครัวรักหมู่คณะ หาความรู้ ประสบการณ์ ทั้งวิชาการ ทั้ง ทักษะความสามารถต่างๆงานอดิเรกดนตรีภาษาหรือสิ่งที่น่าจะทำอีกตั้งเยอะแยะ รักเพื่อนรัก บ้านรักชุมชน แล้วก็เน้นในทีเรียนประวัติศาสตร์ไม่ได้เรียนอ่ะ อ่านประวัติศาสตร์กันบ้าง เพื่อให้รู้ว่าความเป็นมามันเป็นยังไง หรือทุกวันนี้เราก็เห็นได้ว่าอะไรมันดีอะไรมันไม่ดี อย่าง นึกถึงนิดนึงตลอด70 ปีของรัชกาลที่ 9 ที่ผ่านมานี่ ระลึกถึงท่านหน่อยว่าท่านเริ่มยังไงท่านทำอะไรมาบ้าง แล้วท่านทำอะไรมาเพราะอะไรแล้วมีผลอะไรดีต่อชาติบ้านเมืองบ้าง ลองนึกถึงพระองค์ท่านรัชกาลเพิ่งจบไปเนี่ย เราอยู่ได้ทุกวันเนี่ย เพราะรัชกาลของพระองค์ท่านด้วยใช่หรือไม่ นี่เรื่องจริง เราเป็นลูกท่านเราก็ได้รับการสั่งสอนมาตั้งแต่เป็นเด็กตั้งแต่เป็นวัยรุ่น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาท่านก็ดึงกลับเข้ามาเข้าทางการเรียนท่านก็จัดให้ก็มาคิด สำนึกที่ท่านสั่งสอนมาไม่งั้นก็อาจจะตกท่อตกคูไปแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่ จะ ตั้งใจเล่าเรียน หางาน ที่ดีทำประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อส่วนรวม ทำประโยชน์ต่อส่วนรวมไม่จำเป็นต้องเป็นทหารไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการ ทำอะไร ให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ให้เพื่อนร่วม ชาติของเราร่วมสังคมของเรา มีความสุข อะไรที่มัน ไม่ค่อยดีหรือคิดว่าไม่ค่อยดี ก็ดูพิจารณาว่าถ้าเห็นว่ามันไม่ดีก็ละเว้น อะไรที่เห็นว่าดีเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ก็ ปฏิบัติ เพราะความไม่ดีเนี่ยนะ ความไม่ดีเนี่ย ความบิดเบี้ยวไปจากความจริงหรือความที่ทำให้ชาติบ้านเมืองเดือดร้อนเนี่ยมันไม่จีรังถาวร มันก็มา แล้วบางคนก็ตื่นเต้นไป แล้วพิจารณาเหตุผลดีหรือไม่ดีถ้าไม่ดีมันก็ไป นี่พูดความจริง เรามีโอกาสอีกเยอะที่จะสร้างความดีให้แก่ชาติบ้านเมืองให้แก่สังคม เป็นอะไรก็ได้ทำอาชีพอะไรก็ได้ เรียนอะไรก็ได้ แต่เป็นประโยชน์ต่อ บ้านเราหรือเปล่าประเทศชาติเราหรือเปล่า เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเราหรือเปล่าและที่สำคัญเป็นประโยชน์กับตนเองหรือเปล่า เพราะว่าชีวิตนี่บางทีมัน ผ่านไปเร็วมาก อย่างข้าพเจ้านี่แป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวก็จะ70แล้ว ก็ยังมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำหลายอย่างที่เสียใจว่าไม่ได้ทำ เสียใจไปว่า ไม่น่าจะทำ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเสียใจก็ทำเดี๋ยวนี้ก็ได้ แต่อายุ เวลาผ่านไปเร็ว บางทีก็ยังอยากจะกลับไปอายุเท่าพวกเรา แต่ก็ สามารถจะพวกเรายังมีเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเผื่ออยากได้ประสบการณ์เรียนรัฐก็คือศึกษา ประวัติศาสตร์ความเป็นมา มากๆแล้วเราก็จะได้เรียนรัฐ ก็จะบอกอ๋อทำไมไอ้นี่สมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้ เราทำอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้น แล้วปัจจุบันเราจะทำยังไงให้เรามีความรู้มีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่จะรักษา ประเทศชาติบ้านเมือง ก็ลองไปคิดถึง70 ปีของรัชกาลที่9ดูไปดูไปอ่านมา ไปคิดมาว่าท่านทำอะไรบ้างทั้งสองพระองค์อ่ะ ทั้งรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9สมเด็จพระบรมราชินีนาถท่านทำอะไรบ้าง แล้วเรามีอะไรบ้างที่มาสืบเรื่องมาจากท่าน เราไปคิดดูไม่ได้บังคับให้คิดนะ เราไปคิดดู เราเป็นกำลังของชาติ เขาก็พูดสอนไปมากแล้วว่าเป็นกำลังของชาติก็ไม่อยากเอาทฤษฎีมาพูด เราเป็นกำลังของชาติเราเป็นกำลังของตัวเองเราทำดีมันก็อยู่ที่ตัวเอง ถ้าทำดีมันก็สะท้อนไปถึงส่วนรวมด้วย ถ้าเราเลอะเทอะเละเทะ ทำร้ายประเทศชาติหรืออะไรต่างๆก็ทำร้ายตัวเอง ที่เขาสอนว่ามันเริ่มที่ตัวเอง แล้วผลจากตัวเองเนี่ยมันก็มาจบที่ตัวเองจำคำนี้ไว้เริ่มที่ตัวเองจบที่ตัวเอง ไม่ว่าดีหรือไม่ดี คือพูดให้ฟังแล้วก็ไม่ได้ขอให้เชื่อด้วยเป็นความคิด เฉยๆที่พูดมาทั้งหมดกับพวกเราเนี่ย สร้างตัวเอง หาวิชาความรู้ที่จะเป็นประโยชน์กับตนเอง ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ก็ไม่ได้ ให้เบื่อให้น่าเบื่อสมัยก่อนผู้ใหญ่อยากเรียนบอกให้เรียนบอกให้ตั้งใจเรียนก็คิดเหมือนกันว่าน่าเบื่อทำไมต้องมาพูดอย่างนี้ ไม่อยากเรียน ให้เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ก็ไม่อยากเป็น แต่ถ้ามาคิดดูว่าที่เขาพูดมาเนี่ยถ้าเราลองทำดูเนี่ยเราอาจจะเป็นประโยชน์กับเราก็ได้ สมัยก่อน เป็นนักเรียน ผู้ใหญ่บอกอย่างนี้ก็บางทีก็บอกเอ๊ะไม่ทำไมต้องมาพูดอย่างนี้ไม่อยากทำ ยิ่งไม่ทำตัวเองก็เดือดร้อนเองอย่างน้อยก็ต้องมาซ่อมสอบซ่อม หรือโตขึ้นมาอยากจะเล่นอย่างเช่น อยากเล่นดนตรีที่ได้ดีก็เสียใจว่าผู้ใหญ่ เป็นนักดนตรีชั้นยอดมาสอนด้วยพระองค์เองแล้วเราไม่ตั้งใจเรียนไม่อยากเรียน ก็ปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นดนตรีไม่ได้ดีหรือเล่นไม่ได้อะไรทำนองนี้ ยกตัวอย่าง ท่านเคยบอกว่า เราควรจะมีงานอดิเรกควรจะมีความสามารถพิเศษบ้างก็ ไม่เอาก็เสียใจทีหลังว่าเราไม่มี ทักษะในงานอดิเรกอะไรต่างๆพวกนี้ก็ลองไปคิดเอาเอง จิตอาสานี่ก็เป็นสถานการณ์สมมุติที่เขาเอาเรื่องต่างๆมา ให้เราทำให้เราฟังให้เราปฏิบัติ ก็เหมือนการเรียนทั้งหลายเป็นการสมมุติสถานการณ์ มันอยู่ที่ตัวเองที่จะต้องออกไปติดตามไปศึกษา แล้วมันอยู่ที่ตัวเอง ที่จะต้องศึกษาว่าอะไรคือถูกอะไรคือไม่ถูก ยิ่งกว่าถูกไม่ถูกคืออะไรมันจริงอะไรมันไม่จริง เพราะคนแน่จริงนี่เขา เชื่อความจริงเขาทำตามความจริง เขาไม่เชื่อข่าวลือข่าวลวง ใครพูดว่ายังไงแน่จริงความจริงชนะเสมอ เราจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ต่อสังคมของเราก็อยู่ที่ความหนักแน่นของเรา แล้วก็ฝากไว้นิดนึง นึกถึงแผ่นดินรัชกาลที่ 9 บ้าง ถ้าเราคิดเรื่องนี้ได้ หลายๆอย่างจะตอบปัญหา ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เราสมเด็จพระพันปีหลวงท่านทำอะไรมาบ้าง เราไปศึกษาดูสิ เราจะได้คำตอบอะไรที่เราอาจจะยังไม่ได้มาก่อนก็ได้ ที่อยู่ไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็เพราะแผ่นดินที่แล้วนี่แหละและแผ่นดินก่อนๆอาจจะหาว่าเต่าล้านปีไดโนเสาร์ลองไปศึกษาดู คำตอบจะอยู่ในนั้นนะ ก็เราก็พูดแค่นี้แหละเพราะว่าคนก็พูดใส่เรามามากแล้ว ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอะไรต่างๆแต่ขอให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ อยู่ในความจริงอยู่ในเหตุผล อยู่ในความจริงอยู่ในเหตุผล ทุกคนรักบ้านทุกคนไม่อยากเห็นบ้านแตก ทุกคนไม่อยากเห็นขโมยขึ้น ทุกคนไม่อยากให้โจรปล้นบ้านเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาบ้านเมืองของเราให้ดีรักษาบ้านเราให้ดีขอให้มีความสุขความเจริญ รักพวกเราทุกคน